สวัสดีครับ พวกเรา ซี ทู ครับ
ในใจไม่เคยปิดกันใคร เข้ามาคบกัน เตรียมตัวไว้ถ้าได้พบใคร โอ้โห ล้านคนบนโลกนี้แค่หนึ่งคน ขอฉันเจอสักที สักคนที่ใจดีจะมีบ้างไหม
อ่าสำหรับเดือนนี้นะครับ
อ่า
พวกเราก็เป็น
ครับ
Very Artist of the Month นะครับ
Artist of the Month ครับ
ใช่แล้ว
โดยให้โอกาสพวกเรา
ครับ
ทำรายการเป็นของตัวเองสามสิบ
ใช่
นาที
ตั้งสามสิบ
สามสิบนาที
ครับ
นาที
เฮ้ยสามสิบนาที
โอ้เล่นเล่นเกมได้หลายแมตช์เลย
ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งพันแปดร้อยวินาที
นะคุณจะคิดที่มันยากเลย
ก็คือทุกวินาทีผมมีคุณค่าไงคุณ
ใช่ โอ้โ
อ้าว
โอ้
ห
ย
เราทำทุกวินาทีให้มีความหมายนะเองนะ
นะโอเคโอเค
เราจะไปทำอะไรกันดีอ่ะ
อืม ตอนเช้าเราเอ่อได้รับเชิญไปเล่นที่งาน
ก็ตอน
Wedding Fair ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อืม
ใช่ครับ
เอ่อ
ใช่
นางสาวสวยมากเลยเอ้ยนางสาวนางสาวนางสาว เจ้าสาว
นางสาว
เจ้า
เจ้า
อะไรเจ้า
เจ้า
สาว
สาวเจ้า
สาว
สาว
สาวสวย
Wedding Fair ได้งานสาวอ๋อ
ใจเต้นใจเต้นเออใจเต้นใจเต้นใจเต้น
อ่า
เออ
เจ้าสาวสวยมาก
งั้น งั้นผมคิดว่าสามสิบนาทีเนี้ย
ครับ
อืม
อยากให้ มาตามติดชีวิตของเราดีไหม
ชีวิตเรา
ว่า
อ่
ใช่
เราไปทำอะไร
า
อ่า
กันบ้าง
อืม
แต่
ภายในหนึ่งวัน
ดีครับ
เอางี้กัน
ครับ
ไหนๆเราก็มาที่พัทยาแล้วอ่า
อ่าฮะ
เรามาเที่ยวกันใช่ไหม
ใช่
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 อย่างนี้เราอะ
เอ้ย
<laughs> เฮ้ยอะไรครับคุณ
ไม่ใช่ครับ
เราก็มาเที่ยวพักผ่อนใช่ไหม
ใช่
คือผมคิดว่าสามสิบนาทีนี้อยากให้ผู้ชมนั้นเขาติดตามดู
อืม
หนึ่งวันของเรา
อ๋อ
ว่าเป็นยังไง
เราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างดีไหม
อ่า
ครับ
แต่ปัญหาคือว่าชื่อรายการผมคิดไม่ออกอะฮะ
คือผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยควรจะให้
มีบุคลากรอยู่คนนึง
ใช่คนหนึ่งที่เขาแบบค่อนข้างที่จะอินเตอร์มากอยู่ในวงเรา
อ๋
โอ
ครับ
อ้
ใครครับ
โอ้โห
เฮ้ยพี่ โย่แมน
เอ้ย
เยอะเออเยอะเยอะเยอะโอเคครับ
โย่โย่
นี่แหละ
เอาละ โอเคเราขอ
คุณบิวนี่เขาเก่งภาษาอังกฤษมากครับ
อ่า
ครับ
ไม่ใช่แล้วครับ
มอบหน้าที่นี้ให้พี่บิวนะครับ อ่ะบิวช่วยตั้งให้หน่อยครับ
ตั้งอีกแล้วเหรอครับ
อืม
ตั้งตั้ง
อย่านอนนะจ๊ะ
อ่ะ
เออ
อืม
นอน
เออตั้งชื่อดีกว่าครับ
โอเคครับ
เอาเป็น Very Present One Day Trip with ซี ทู แล้วกัน
โอ้โห
อ่า
อ่า
ขอเสียงปรบมือให้พี่บิวหน่อย คิดได้ไงเนี่ย
ได้ฮะ
คิดมาเมื่อวาน
เอาแล้ว
เออ
แล้วรู้ได้ไงวะนี่
พี่ๆเขาบอกไว้
โอ้
เอ้ย
จำไม่ได้
จะบ้าเหรอ
ตัดสคริปต์ตัดสคริปต์
เออนี่เมียจดไว้เลยลบออกไปแล้วเมื่อกี้
โอ
อ๋อ ผมไปให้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 พี่บิวโชว์แล้วหน่อยว่าเขียนไว้
ลบ้เร็วมากเลย อ๋อลบไปแล้ว
โอเคครับ อ่ะ
ครับ
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับผม
โอ้โห
โอ้สถานที่สวยงามมากเลยฮะ
ก็คือ
โรงแรมของผมครับ
ใช่ไม่ได้อยากจะโม้อะก็
โรงแรมของพวกเรา
อ่า
คือโรงแรมนี้เป็นโรงแรมของ ซี ทู จริงๆฮะเพราะ
ใช่ครับ
ใช่
ว่าก็คือแบบว่าเออซิงเกิลเพิ่งออกมาก็พอจะมีตังค์เก็บ
อ๋อ
โอ้โห
จริงเหรอครับ
รวยมากเลย
ก็เลยสร้างโรงแรมซะเลยฮะ ก็ดูครับบรรยากาศสวยงามมากมาย
โน
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับผม
สร้างเร็วมากเลย
ถามถามถามชื่อโรงแรมชื่อโรงแรมอะไรฮะ
ถามชื่อโรงแรมชื่อโรงแรมอะไรครับ
ชื่อโรงแรมก็ต้องเป็นชื่อวงเราสิครับ
อ่า
อ่
อ๋อ
ฮะอ่าฮะ
าชื่อว่า
ซี ทู by the Side
โอ้
โอ้ย
โอ้โห
ธรรมดาที่ไหน
ใช่
ขอย้ำชื่อหน่อยอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ
ซี ทู by the Side
เออเดี๋ยวคนดูเขาจะเข้าใจผิดนะครับผม
ครับ
คือโรงแรมเนี้ยเขาเป็นชื่อ ซี ทู อยู่แล้ว
ครับผม
อืม
ครับ
เผอิญว่าตรงกับชื่อของวงเรา
ชื่อเราวงเรา
ใช่คือพวก
อ่า
นะฮะ
เราก็เลยสวมรอยซะเลยครับโอ้โห
คือ แกนนำคืออั๋นเลยอั๋นเลย
ใช่ดู อันทำไมทุกคนทำให้ทุกคนเข้าใจผิดนะไม่ดีนะครับอย่างนี้
อย่าอย่าเป็นเจ้าของโรงแรมสักวันหนึ่งวะ
มันก็มันก็ดูเหมาะเหมาะเหมาะกันดีนะ
เอออ่าอ่าอ่าโอเคเจ๋งมากโอเคครับ
ไออย่างที่กล่าวไปครั้งแรกเออข้างต้นครับที่เราบอกว่า
ใช่
อืม
เออเรามางานเอ่อ Wedding Fair
ครับ
อืม
อ่าเป็นไงบ้างครับพีท
ครับ ก็
สนุกและตื่นเต้น
สนุกครับตื่นเต้นครับ
คือแล้วแล้วที่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเอ่อเพลงพร้อมของเราเนี่ยที่เป็นเวอร์ชันแบบ modern rock
อ่า
คือตอนนี้เนี่ยที่มาเล่นงานเมื่อเช้าคือเราเนี่ยทำให้เป็นแนว
อ่า
bossa nova ให้เข้ากับบรรยากาศ
อ๋อให้เข้ากับ
ใช่
เออ
บรรยากาศการแต่งงาน
ใช่
ใช่คือแบบว่า
สบายสบาย
ชิลๆมากอะไรอย่างนี้
อ่าครับผม
ถ้าใครพร้อมแล้วนี่ก็ลองไปฟังเลยดีไหมเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ด้วย
อ่า
อ๋อ
อ่า ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
รักของฉันนั้นเฝ้ารอ สักคนที่พร้อมเข้ามาพิสูจน์ใจ ในใจ ไม่เคยปิดกั้นใคร เข้ามาคบกัน เตรียมตัวไว้ถ้าได้พบใคร โอ้โห ล้านคนบนโลกนี้แค่หนึ่งคน ขอฉันเจอสักที สักคนที่ใจดีจะมีบ้างไหม รักของฉันนั้นเฝ้ารอ พร้อมเข้ามาพิสูจน์ใจ รักที่ฉันเฝ้าเก็บไว้ วันคนที่พร้อมเริ่มต้นไปกับฉัน จะมีใครบ้างไหม ให้โอกาสกับฉันพบรักสักที โอ้ baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พลังพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดกายด้วยสายตาและสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กันและฉันจะจูบเธอ ขอบคุณสูงสวรรค์ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เธอ เธอสุดที่รัก รอนานก็ต้องรอใช่ไหม เชื่อว่าต้องเจอ ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอร่มสักคันแต่ว่าที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม
อยากสุข
ลองอุบร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลามองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหมหรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสู่ที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
อ่ะ
อ๋อ
ฉันเห็นเธอที่ลมผ่านมา
อ่ะ
เต็มไปด้วยร่องรอยและคราบน้ำตาฉันได้เห็นเรามันปวดใจ
ไม่ใช่เพียงแค่เธอที่ถูก
โอ้ฉันก็เป็นเหมือนเธอเธอดีไหมอย่าคอยเธอลองโยนลมที่เธอเอาไว้นะ โยนมันออกไป
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอ แค่นั้นสุดที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้ก็จะไม่เสียใจตลอดชีวิตต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะทุกข์จะสุขแค่ไหนก็อยู่ที่จะมอง อ่านะครับผมก็มาทำความรู้จักกันมากขึ้นกันดีกว่านะฮะ
ครับตอนนี้อั๋นกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรครับสาขาดนตรีแจ๊สครับผมเออเครื่องเอกกลองครับผม
ครับผมของชอมเนี่ยเรียนที่เดียวกับอั๋นครับอยู่ที่ศิลปากรเหมือนกันนะครับดุริยางคศาสตร์สาขาดนตรีแจ๊สครับเล่นเล่นเบสนะครับอ่า
อ่านะครับผมพีทอยู่ภาควิชาวิทยุกระจายเสียงนะครับของมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับคณะนิเทศศาสตร์ครับ
ครับสาขาไว้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอ้โห
เอามีมีดัมมีเบสแล้วมีไว้ไง
โอเคครับโอเคครับ
ครับผมบิวครับเรียนจบแล้วครับ
อ้าว
อ่าสา
ไปคุณนอกข้อเนี่ย
เออไม่ไหวนะครับ
จบแล้วรีบรีบรีบ
อ๋อรีบ
จบที่ราชมงคลพระนครครับ
ครับเอกกีตาร์ครับ
ไม่ใช่
เออเอกภาษาอังกฤษครับ
โอเค
มันเข้ากันมากเลยครับกับกีตาร์
เออ
A B C D E
เออจริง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 
แล้วคอร์ด Z คืออะไรอะบิว
ซีทูไงครับ
เฮ้ เฮ้
อ่ะขอด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ผมเบนก็ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับคณะวิศวกรรมการการผลิตครับผม จริงๆเป็นวิศวกรรมการดนตรีนะครับตอนนี้คือไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
คือตอนนี้ก็ใกล้จบแล้ว
ใกล้จบแล้วนี่นี่จะจบแล้วไง
ใช่ครับเหลือแค่ทำ
ตามผมมาแล้วครับ
ล้านคนบนโลกนี้แค่หนึ่งคน ขอฉันเจอสักที
ผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนที่รู้จักคำว่า ซี ทู เขาต้องงงแน่ว่าคืออะไร
เขา
แล้วที่มามาได้ไง
เขาจะต้องคิดอะไรที่แบบ
อ่า
คิดลึกนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะครับพี่ชอมอธิบาย
อ่าคือจริงๆแล้วเราก็ก็คิดอย่างนั้นแหละครับความหมายแรกของเราก็คือแบบที่คุณคิดนั่นแหละ
ก็เราคิดลึกจริงๆเนาะ
ก็เราคิดลึกจริงๆนะอ่า
คิดเรื่องอธิบายเพิ่ม
อ๋ออ่ะอธิบายหน่อยนะก็คือจริงๆแล้ว
ขยายความขยายความ
ซี ทู เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ครับ
ครับ
Z สองเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ก็คือตัว Z เนี่ยย่อย่อมาจากคำว่า C นะที่แปลว่าแบบมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยนี่เออ
แล้ว two อะครับ
ทูเนี่ยแปลว่าความจริงนี่เลขสอง
อ่า
มาจากคำว่าความจริง ทูอะไรประมาณนี้
ซึ่งรวมไปแล้วแปลว่า
แปลว่ามองเห็นความจริงคือมันเป็นความจริงที่พวกเราเนี่ยได้มาเล่นดนตรีครับแล้วก็ได้ทำความฝันให้มันเป็นความจริงนะ
เท่มากเท่มากเท่มากครับ
อะไรประมาณนี้อ่ะ
ครับแล้วตอนนี้พวกเรา ซี ทู ก็มีผลงานเพลงแล้ว
ใช่
เพลงแรกของชีวิต
อ่า
ก็แรก
คือภูมิใจมากครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลง
พร้อมครับ
พร้อม
พร้อม
เออ
ความหมายเพลงพร้อมคืออะไรครับคุณชอม
เออความหมายเพลงพร้อมทำไมถามแต่ผมครับเนี่ย เออโอเคครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ความหมายของเพลงพร้อมเนี่ยคือความจริงแล้วคือเอ่อเหมือนกับว่า
โหลึกซึ้งมากเลย
เราไป ยังจะบ้าเหรอเออก็ความจริงเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่มีความรักครับ
เอาละ
แล้วก็เออเขาเนี่ยมีความรักที่จะเออเขาเรียกว่ายังไงนะพร้อมแล้วเออมอบอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่เขารักอ่าอะไรประมาณนี้
มอบสิ่งดีๆมอบสิ่งดีๆ ครับผมแล้วก็อีกความหมายหนึ่งนะครับผมพวกเราก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะออกไปมอบความสนุกสนานให้กับทุกๆคนนะครับ
ใช่ ใช่แล้ว เย้
เยี่ยมเท่เท่มาก
ไม่ส่งอย่างนี้
ไม่คือคือผมรอตบมุกอย่างเดียวไงเออ
เท่มาก
ขอขอเท้าความหน่อยที่บอกว่าทำไมถึงเป็นคุณชอมต่อว่าดูจากหน้าคือหล่อที่สุดในวงแล้วฮะ
ใช่ครับ
อ่า
หน้ามีความพร้อม
นี่ครับนี่ครับชอม
เออขอบคุณครับขอบคุณครับเข้าใจดี
หน้ามีความพร้อมไง
ครับผมไม่ใช่ครับเขาเป็นหัวหน้าวงนะฮะ
ครับใจดี อ่า
อ่า
หัวหน้านะครับอย่าหัวเน่านะครับผมก็
หันมองหันมองหันมอง
เอ่อ ซี ทู เนี่ยมารวมตัวกันได้ยังไงหลายคนคงสงสัยนะครับก็คือจริงๆแล้วเราเล่นดนตรีกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วนะครับก็คือแรกเริ่มเนี่ยคือจะมีสามคนคือประมาณว่าเออมีชอมนะครับแล้วก็อั๋นแล้วก็บิวครับก็คือเล่นเล่นดนตรีกันตั้งแต่มัธยมแล้วอะไรกันประมาณนี้แล้วก็เล่นกันมาเรื่อยๆก็คือพอมาถึงมหาลัยเนี่ยคือเราอยากได้กีตาร์อีกสักคนหนึ่งก็คือ
อ่ะผมให้
ผมอยากได้คนเล่นกีตาร์ครับไม่ได้อยากเล่นกีไม่อยากได้กีตาร์นะครับเบนซ์ครับ
นี่มันคนหนึ่งไม่ใช่ตัว <laughs> เอากีตาร์มาสองคนแล้วมันเล่นไม่ได้เอ้ยเอากีตาร์มาสองตัว
อ่า
สอง
ใช
มันเล่นไม่ได้
ตัว
่เอออะไรประมาณนั้นแล้วเราก็เจอรุ่นพี่ครับรุ่นพี่ที่คณะครับก็เขาก็แนะนำบอกเฮ้ยมือมือกีตาร์คนนี้นี่คือหล่อมาก
ครับ
โอ้
อืม
หน้าเหมือนริคาโดกาก้าครับซูมหน้าเขาดีๆนะครับ
โอ้ ใช่ นี่เลยโอ้
ใช่ใช่
ใช่แล้วเราเจอแว็บแรกโอเคครับผมซื้อมุกนี้อ่าเราก็อ่ารวมวงกันแล้วเราก็ประกวดโค้ชมิวสิกอวอร์ดก่อนเลยนี่แล้วเราก็มาได้เอ่อรางวัลนะครับประมาณแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาเจอพีท
ใช่
ครับ
อืมมาเป็นส่วนประกอบสุดท้ายเออเหมือนหุ่นยนต์แบบประกอบร่างอะไรประมาณนี้แล้ว
เป็นจิ๊กจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย อ่า
เอาหัวมาประกบปุ๊บอ่าเป็นซีทูอะไรประมาณนี้อ่า
พูดถึงอุปสรรคดีกว่าครับ อุปสรรคของวงที่เออของเพลงที่เราทำใช่ไหมครับเพลง
อืม
ใช่
พร้อม อันดับแรกของผมแล้วกันผมรู้สึกว่ามีความยากที่ตรงการบันทึกเสียง เพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมด้วยที่ได้เข้าห้องอัดแล้วแบบ
ใช่ ใช่
มันตื่นเต้นอะแล้วแบบโอ้โหเราไม่เคยสัมผัสมาก่อนแล้วแบบมันยากมากครับ
อืม
เพราะว่าบอก
คือการอัดสดเนี่ยครับ
ครับก็คือจะต่อจะเป็นก็คือแบบว่าการที่เข้าห้องอัดก็ต้องมีแบบว่าการอัดแล้วก็การเขาเรียกว่าอะไรนะ การ
อะไรนะ
บันทึกเสียงมันกดดันนะฮะแล้วแบบว่าต้องมีคนประมาณสามสี่คนเพื่อจะมารอเราอัดให้แบบเพลงนี้ต้องผ่านนะต้องผ่านนะเพราะว่า
ใช่ เขาเรียกว่ามีแรงกดดันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออ
ใช่ แล้วยิ่งกดดันเสร็จแล้วแอร์มันก็เย็นในห้องอัดโอ้โหอัดทีแบบมือไม้แข็งแต่ว่าแบบ
อ๋อ
อืม
ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ
คือคือคราวหน้าผมคิดว่าอั๋นควรจะไปอัดในที่กลางแดดนะฮะจะไม่
ใช่ครับผมก็ว่าอย่างนั้นครับ
นะฮะ
เออ
อย่างนี้กลางแจ้งเลย
คือจะได้ไม่ไม่ต้องหนาวไงเออเอาร้อนซะเลย
ตีสบาย
คราวหน้าจะได้ไม่ต้องบ่นอีกนะเอออะไรประมาณนี้
อ่า
อ่ะ
ของผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนเข้าห้องอัดการ
อืม
ทำ feeling การทำความเข้าใจเนื้อเพลงนะครับผมผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน
อ่า
ก็ยากนะฮะ
มือใหม่หัดขับป่ะครับเนี่ย
มือใหม่หัดร้องครับ <laughs>
โอเคครับ รู้สึกสนุกมากกับ เอ็ม วี ตัวแรกของเรานะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูกันเยอะๆ เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจเต็มที่แล้วก็ตั้งใจอย่างดี
เต็มที่ ครับ
อย่าแซวเยอะนะเดี๋ยวอาย
นักร้องติดเกย์เลย
เอ้ย
อะไรอย่างนี้อ่ะ
โหก็พูดไปนะครับผม ส่วนผมนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ จะได้ทำงานชิ้นแรก
อืมเพราะว่าพีตั้งใจเต็มที่แล้วตั้งใจอย่างดี
อะไรอย่างนี้ ตั้งใจเต็มที่ครับ
อ่า
นะฮะแล้วก็พี่ๆทีมงานเขามีความเป็นกันเองทุกคนนะครับ ก็สนุกสนานครับวันนั้น
ก็เมื่อตอนอ่าตอนเบรกแรกที่เราได้เกริ่นไว้ครับก็มีวันนี้เรามาเล่นในงานอ่า Wedding Fair ครับที่เล่นเพลงพ่ร้อมเวอร์ชัน
ใช
Bossa Nova ครับผมแต่วันนี้ครับเรามาเล่นแบบเวอร์ชันอะคูสติกครับที่เราไม่เคย
อืม
อ่า
เล่นที่ไหนมาก่อน
ใช่ที่นี่ที่แรกเลย
อ่า ที่แรกที่แรกและที่เดียว
ทีแรก
อืม
ใช่แล้วครับผมพร้อมไหมฮะ พร้อมไหมครับคุณผู้คุณพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ผมไม่ไม่พร้อมฮะ
อ้าวทำไมครับ
ยังไม่เอาไปกีตาร์เลย
อ๋อ โอเคครับ
ขอโน้ตหน่อยขอโน้ตหน่อย โอเค
โอเคครับผม
อ่าโอเค วอร์มเสียง
อ่า
ปั๊มอีดำปั๊มปั๊มปั๊มอีดำปั๊ม
อ๋อคุณว่าคุณเป็นไก่
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังเลยฮะ
โอเค
ในใจไม่เคยปิดกั้นใคร เข้ามาคบกัน เตรียมตัวไว้ถ้าได้พบใคร โว้โว้ ล้านคนบนโลกนี้แค่หนึ่งคน ขอฉันจะสักที สักคนที่ใจดีจะมีบ้างไหม รักของฉันนั้นเฝ้ารอ พร้อมเข้ามาพิสูจน์ใจ รักที่ฉันเฝ้าเก็บไว้ พร้อมเริ่มต้นไปกับฉัน จะมีใครบ้างไหม ให้โอกาสกับฉันพบรักสักที รอนานก็ต้องรอใช่ไหม เชื่อว่าต้องเจอ คนหนึ่งที่เปิดใจรับกัน โว้โว้ ล้านคนบนโลกนี้แค่หนึ่งคน ขอฉันเจอสักที สักคนที่ใจดีจะมีบ้างไหม รักของฉันนั้นเฝ้ารอ พร้อมเข้ามาพิสูจน์ใจ รักที่ฉันเฝ้าเก็บไว้ พร้อมเริ่มต้นไปกับฉัน จะมีใครบ้างไหม ให้โอกาสกับฉันพบรักสักที ล้านคนบนโลกนี้แค่หนึ่งคน ขอฉันเจอสักที สักคนที่ใจดีจะมีบ้างไหม รักของฉันนั้นเฝ้ารอ พร้อมเข้ามาพิสูจน์ใจ รักที่ฉันเฝ้าเก็บไว้ พร้อมเริ่มต้นไปกับฉัน จะเป็นเธอได้ไหม ให้โอกาสกับฉันพบรัก รักของฉันนั้นเฝ้ารอ พร้อมเข้ามาพิสูจน์ใจ รักที่ฉันเฝ้าเก็บไว้ พร้อมเริ่มต้นไปกับฉัน จะมีใครบ้างไหม ให้โอกาสกับฉันพบรักสักที ในใจ ไม่เคยปิดกันใคร เข้ามาคบกัน
โอเคครับนี่ก็ค่ำแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Royal Varuna Yacht Club นะครับ
ครับเป็นเอ่อเป็นงานเลี้ยงดินเนอร์กับเอ่อธนกอล์ฟครับที่เพิ่งจบทัวร์นาเมนต์มานะครับครับ
แข่งกันมานานแล้ว ในเขาก็เลี้ยงปิดฉลองเลย
ใช่
ก็คืองานนี้เนี่ยคือเราก็ได้เกียรติ ร่วมดินเนอร์ด้วยเออ
ครับผมบอกว่าอาหารอร่อยมาก เห็นเมื่อกี้เห็นนะเดินเดินดูแล้วมีแบบพวกทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะมีอาหารญี่ปุ่น มีอะไรอ่ะที่คุณเมื่อกี้คุณบอกอ่ะ
มีทั้งไทยทั้งเทศไง
อ๋อมีทั้งไทยทั้งเทศ
ผมอยากกินเป็ดปักกิ่งในหิวแล้วเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวผมทำให้ไหมครับเอาเป็ดมานะครับเดี๋ยวผมเด็ดปีกมาปักให้
โอ้โหไม่เป็นไรครับผมกินในงานดีกว่าฮะ
เห็นมีแขกผู้มีเกียรติหลายคนมีทั้งไทยทั้งเทศเหมือนกันเขาเป็นระดับ international
โอเคครับงั้นเราขอไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ
ตามมากมากแล้วภายในงานว่าเป็นยังไงครับ
ครับ
Come on come on.
ดูมือเบสเมามันมาก
รอนาน ก็ต้องรอใช่ไหม เชื่อว่าต้องเจอ
หนึ่งไม้
ทุกสิ่ง ที่เป็นตัวเธอ โอ้จำจังเลย ตอนนี้ฮะพวกเรากำลังกลับที่พักครับคือตอนนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วฮะอยากรู้ไหมฮะว่าเวลาเราพักผ่อนเนี้ยเรามีวิธีการไหนที่จะทำให้จิตใจแล้วก็ร่างกายเราได้พักผ่อนนะฮะไปดูเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าเข้าห้องได้ไงคีย์การ์ดอยู่ที่ผมนะฮะหรือห้องลืมล็อกหรือเปล่าไม่รู้
ล็อกไปแล้วพี่ ให้โอกาสกับฉัน
ไก่โคตรอีกทีเดียวอ่ะ
สักที
บอกว่าเนี่ยขับรถกี่ชั่วโมง
เขาเป็นคนที่ติดเกมมากครับ คือขนาด เกมในทีวีก็มีแล้วต้องเล่นเกมในมือถืออีก
คือ Xbox มันเล่นได้แค่สี่คนฮะแต่ว่า วงเรามีห้าคน ก็เลยเล่นได้แค่นี้ครับ
สติ๊กเกอร์
จะน้อยออกใช่ไหมมาได้
ครับ อ้าว
ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว
ทีมอะไรนะคุณชอมครับ
เอ่อเรา
ไปนู่นสิ
เราต้องเป็นระบบอะไรนะครับเบน
ระบบเอ่อ
โกรธสักทีสิค่อยคุยในเกม
โมเทโมอยู่ฮะ เอาทีมอะไรดีพี่ คือชอมเขาจะเล่น
อะไรก็เหมือนกันแหละ
คือชอมเขาจะเล่นอยู่ทีมเดียวครับ
ทีมรักของผมอ่ะ
ทีมอินเตอร์มิลาน
ไม่ใช่
เหรอ
เชลซี
ในใจ ไม่เคยปิดกันใคร เข้ามาคบกัน เตรียมตัวไว้ถ้าได้พบใคร โอ้โอ้ ล้านคนบนโลกนี้แค่หนึ่งคน ขอฉันเจอสักที สักคนที่ใจดีจะมีบ้างไหม รักของฉันนั้นเฝ้ารอ รอสักคนที่น้อมเข้ามาพิสูจน์ใจ รักที่ฉันก็เก็บไว้ไว้ให้คนที่พร้อมเริ่มต้นไปกับฉัน จะมีใครบ้างไหม ให้โอกาสกับฉันพบรักสักที รอนานก็ต้องรอใช่ไหม เชื่อว่าต้องเจอ คนหนึ่ง ที่เปิดใจรับกัน โอ้โอ้ ล้านคนบนโลกนี้แค่หนึ่งคน ขอฉันเจอสักที สักคนที่ใจดีจะมีบ้างไหม รักของฉันนั้นเฝ้ารอ รอสักคนที่น้อมเข้ามาพิ ใจ รักที่ฉันก็เก็บไว้ ให้คนที่พร้อมเริ่มต้นไปกับฉัน จะมีใครบ้างไหม ให้โอกาสกับฉันพบรักสักที ล้านคนบนโลกนี้แค่หนึ่งคน ขอฉันเจอสักที สักคนที่ใจดีจะมีบ้างไหม รักของฉันนั้นเฝ้ารอรอสักคนที่พร้อมเข้ามาพิสูจน์ใจ รักที่ฉันก็เก็บไว้ให้คนที่พร้อมเริ่มต้นไปกับฉัน จะเป็นเธอได้ไหม ให้โอกาสกับฉันพบรัก รักของฉันนั้นเฝ้ารอ สักคนที่พร้อมเข้ามาพิสูจน์ใจ รักที่ฉันก็เก็บไว้ให้คนที่พร้อมเริ่มต้นไปกับฉัน จะมีใครบ้างไหม ให้โอกาสกับฉันพบรักสักที